คฤหาสน์หรูธันวา สุริยจักร รวยติดอันดับ หนึ่งในสี่ ลาว สะใภ้ร้อยล้านไม่ทันได้แต่ง คฤหาสน์หรูธันวา สุริยจักร รวยติดอันดับ หนึ่งในสี่ ของ สปป.ลาว สำหรับธันวาเกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง ซึ่งทำธุรกิจในตัวเมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว บิดามีเชื้อสายไทย จีน และฝรั่งเศส ส่วนมารดามีเชื้อสายไทย จีน และเวียดนาม โดยเมื่อไม่นานมานี้ธันวาได้พาแฟนละครไปเปิดบ้านที่ประเทศลาว ธันวาเผยว่า เนื่องจากมีพื้นที่พ่อและตัวเองครอบครัวชอบฟุตบอลมาก จึงได้ทำสนามฟุตบอลให้คนเช่า พ่อลูกตั้งทีมเตะบอลกันเป็นประจำ ก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาว คือเปิ้ล และเป้า พร้อมทั้งคุณแม่คุณพ่อ เรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้าน นอกจากดูแลสนามบอล ดูแลลูกค้าที่มาร้านอาหาร น้องสาวพระเอกดัง ยังมาส่งภาษาลาว เชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซ มาเที่ยวที่ร้านด้วย โดยทางด้านนางเอกสาวกรีน อัษฎาพรประกาศเลิกธันวา พร้อมข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยถึงสาเหตุเลิกราเอาไว้ว่า เราสองคนก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไงดี และเราก็ได้ข้อสรุปและว่าเราอยากออกไปค้นหาความฝันเป้าหมายของตัวเอง อยากเดินเส้นทางของเราเองที่เราตัดสินใจได้ด้วยตนเอง เราก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่าเราขอลดสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนที่หวังดีต่อกันและกัน ให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ตลอดไป